สวัสดีครับ ผู้ชม วันนี้เรามาเจอกับตาเงาะอีกแล้วนะครับ นี่ปีนี้ปี 2022 แล้วนะครับแกก็ยังใช้ควายไถนาอยู่นะครับ วันนี้แกคราดเอาไว้ครับ ดูนะครับนี่ผมก็ยังใช้รถไถเลย ใช้รถไถมาหลายปีแล้วด้วย แต่ตาเงาะก็ยังใช้ควายอยู่ เป็นประจำครับนาแกตรงนี้ กี่ปีกี่ปีก็ใช้ควาย เนี่ยชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็ บางคนก็จอดดูนะครับ เพราะว่าหายากหาดูยากแล้ว ถ้าท่านใดอยากมาชมก็มาได้นะครับ ที่หนองเต็งครับ ตรงข้ามทางรถไฟตรงนี้เลยครับนี่ข้ามทางรถไฟมาก็เห็นแล้วนี่ แต่ต้องมาในช่วงนี้แหละครับนี่แกจะไถเกือบทุกวัน อันนี้มันบานสาบไว้ท่า
សាមួយឯង
ฮะ สาบมุยตุควาทานของสมสนาบตาก็โดย
មានស្រុក
สาบตะมุยเธอนาของพ่ออีสรปุยเป๊กกระเปอะก็
อะไรเลี้ยละโยมบ้านเรา
เม่นรวยนะ
จริงกีเตอร์
นี่
จริงโอนพรำด้วย เมื่อมันคะแนนเลี้ยใช่
อาเปลียเองอยู่ตัวลวกเวียกทาเลีย อาเองติงโมก็มันเคยเกินขเนียเม่นเต
เฮ้ย
เลียได้จากขเนียติด
ช่วยจริง
ครับ มาชมมาดูได้ครับนี่ตะเงาะ นายวิทิตนวลใส เดี๋ยวจะให้ดูคลิปอีก เดี๋ยวจะบันทึกคลิปให้ดูอีกนะครับ ว่าผมเคยออกคลิปไปแล้ว น่าจะ 2-3 รอบแล้ววันนี้ให้ดูอีกปีนี้ ปี 2022 แล้วอ๋อเสร็จแล้วเหรอ หรือห้อยดูตา โอเคเนี่ย อันนี้คราดนะครับ อันนี้คันไถ เนี่ยยังใช้